Sirara tarot มาแล้วค่ะ วันนี้เรามาถามพี่ไพ่กันดีกว่านะคะ เป็นไพ่แมวเหมียวว่าเขาคนนั้นของคุณเคยกลัวที่จะเสียคุณไปบ้างไหม เอาล่ะ เราลองมาจับตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขกันก่อนนะ นี่ขออีกนิดนึงละกัน ตัวเลขค่ะ ปึ๊บ อีกตัวหนึ่งนะ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย G R A E เดี๋ยวมันไม่ตรง I ค่ะ J X U W แล้วก็ H นะคะ ส่วนตัวเลขก็จะมีเลข 0 นะคะ เลข 2 เลข 8 เลข 6 แล้วก็เลข 8 นะคะ ที่เกี่ยวข้องนะคะ มี G R A E I J X U W H นะคะ ตัวเลขก็จะเป็น 0268 จะเป็นชื่อตัวอักษร จะเป็นชื่อเล่นของคุณหรือว่าของเขาก็ได้ ตัวเลขจะเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดของเขา เบอร์โทรศัพท์ เบอร์อะไรที่เป็นเกี่ยวกับตัวเลขของเขาหรือว่าของคุณก็ได้นะ ที่คุณรู้อะค่ะ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่มาดูแต่ว่าบอกว่าไม่เห็นมีตัวเลขกับตัวอักษรที่เกี่ยวข้องเลย แต่อยากฟังคลิปต่อเนี่ยได้ไหม ก็คือได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคลิปแรนดอมมาหาคุณแล้วแสดงว่าเรามีดวงสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เรามาถามพี่ไพ่กันดีกว่านะคะ ว่าเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงอยู่ในใจน่ะ เคยกลัวที่จะเสียคุณไปบ้างไหม เขาคนนั้นเคยคิด เคยคำนึง เคยรู้สึกที่จะรู้สึกกลัวมีความหวั่นใจอะไรแบบนี้บ้างไหม หรือมีแต่คุณคนเดียวมันจะเป็นไปได้ยังไงอะ คนคนนี้เคยกลัวที่จะเสียคุณไปบ้างไหมนะคะ มาฟังคำตอบจากพี่ไพ่กันค่ะ แม่หมอจะค่อยๆเปิดไพ่นะ แล้วก็ค่อยๆอธิบาย โอ้ แปดไม้เท้ากันมาเลยทีเดียว Queen of โห ทำไมจะไม่กลัวจ๊ะ <laughs> กลัวจนไม่รู้จะกลัวยังไงดีแล้วเนี่ยนี่ โอ้ยแม่หมอแอบหัวเราะนิดนึงนิดนึง เพราะว่าความหมายดีแหละ โอ้โห ชัดเลย มันชัดมาก เอาเมื่อกี้โดนขาตั้งกล้องอะเขย่า เฮ้ๆกล้องมันจะสั่นหน่อยนิดนึงนะคะ แม่หมอตื่นเต้น กับคำตอบ Temperance ค่ะ อ่ะไพ่ใต้สำรับเป็นอะไรขอสวยๆค่ะปึ๊บ โอ้ <laughs> The Devil มาค่ะ เรามาขยายความไพ่กันนะคะ ที่เราถามพี่ไพ่เมื่อสักครู่นี้ว่า เขาคนนั้นที่คนนึกถึงอยู่ในใจน่ะ เคยกลัวที่จะเสียคุณไปบ้างไหม ไพ่ตอบออกมาชัดเจนเลยค่ะว่า กลัว 100% 1,011,000 ไม่มีอะไรที่จะไม่กลัวเลย คนคนนี้พ่อเจ้าพระคุณแม่คุณคนนี้ของคุณนะคะ กลัวแบบว่า ตืดหดหายไปหมด <laughs> ก็คือว่าเขามีความกลัว มีความเกรงใจ มีความหวั่นใจ มีความรู้สึกอยู่นะ ว่าเขาก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไปเนี่ย เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าเขาก็รักคุณเต็มหัวใจแหละ คุณน่ะเป็นคู่รัก เป็นคู่คิด เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรัก เป็นทั้งพี่น้อง เป็นทุกๆอย่างในชีวิตของเขา เป็นความสุขสงบในชีวิตของเขาด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่า คุณและเขาเคยมีประเด็น เคยมีปัญหา เคยมีช่องว่างของการไม่เข้าใจ การสื่อสารอะไรกันแล้วมันไม่เข้าใจกัน หรือว่ามีปัญหา มีประเด็นอะไรกันนิดๆหน่อยๆเนี่ย คนคนนี้กลัวมากเลยนะ ว่าคุณจะตัดสินใจตัดจบเขา เขาจะมีความกังวล มีความคิดมาก มีความรู้สึกว่า เอ้ย คุณจะเปลี่ยนใจจากเขาหรือเปล่า ถึงแม้ว่าดูจากภายนอกเนี่ย คนคนนี้อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายถึงขนาดนั้น แล้วเวลาที่คุณมีเรื่องทะเลาะกันหรือว่าอะไรแบบนี้ คนคนนี้ก็ มีฝีปากที่ดีระดับหนึ่งเลยนะในการโต้เถียง แต่ว่าในใจเขาลึกๆอ่ะ เขากลัวแหละค่ะ ว่าคุณจะ ไม่รักเขาหรือเปล่า คุณจะน้อยอกน้อยใจจนไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เวลาเขาเห็นหน้าคุณ เวลาเขาได้คุยกับคุณ เขาก็มีความรู้สึกนิดนึงอยู่ในใจว่า คุณจะมีแอบไปคุยกับใครไหมนะอะไรแบบนี้ เขาก็มีความรู้สึกกลัวล่ะค่ะ เพราะตัวเขาเองเนี่ยไพ่ใต้สำรับก็คือได้ไพ่ The Devil ซึ่งแน่นอนเลยว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันตัดกันไม่ขาดหรอก มันเป็นยังไงดีนะ คู่เวรคู่กรรม คู่ทุกข์คู่ยาก เราตัดกันไม่ขาดเห็นไหมคะว่าได้ทั้งไพ่สองถ้วยแล้วก็ทั้งไพ่ Devil เลยเห็นไหมก็คือว่ายังไงก็ยังเป็นคู่กันอยู่แน่นอนอ่ะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ กลัว ยิ่งกว่ากลัว กลัวแบบ มันอกมั่นใจมากเลยทีเดียวว่าคนคนนี้กลัวที่จะสูญเสียคุณไปแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณลุกฮือขึ้นมาแบบ ถามเขาหรือว่าต้องการความชัดเจนมานั่งจับเข่าคุยกันอะไรแบบนี้ คนคนนี้ก็จะกลัวนะ กลัวในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นความกลัวที่ไม่ดีนะ เขาไม่ได้แบบว่า เพราะว่ากลัวเลยไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นไม่ใช่ แต่เพราะว่าเขามีความเกรงใจและเขาก็มีความรัก เขาก็เลยกลัว กลัวที่จะเสียคุณ กลัวที่จะทำให้คุณเสียความรู้สึก กลัวที่จะทำให้คุณเสียน้ำตา กลัวที่จะทำให้คุณเสีย กำลังใจในการที่จะรักเขาอะไรแบบนี้ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะหวั่นใจแล้วก็กลัวมากเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีประเด็นปัญหาอะไรกับเขาแล้วก็ขอให้มั่นใจได้เลยค่ะว่าคนคนนี้มีความกลัวอยู่ในใจนะว่าคุณจะไม่รักเขาโหน่าสงสารจริงๆล่ะ โดยสรุปแล้วก็คือว่าไพ่ใบนี้ก็คือว่าเขากลัวค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรขนาดนั้นนะ แต่อย่างน้อยเลยในใจเขาอะก็คือรักคุณแน่นอนล่ะ มั่นคง มีความรัก มีความคิดถึง มีความห่วงหาอาทรอะไรแบบนี้แน่นอน แม่หมอการันตีได้เลยว่าคนคนนี้กลัว ที่จะสูญเสียคุณไปแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ คอมเมนต์ให้แม่หมอเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็อย่าลืมแอดไลน์แอดมาได้นะคะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อนค่ะ